สบายดีพี่น้อง มันมาแดนเหือพี่น้องเอ้ย นี่อันนั้นไม่กาดอีพอเราเฮ็ดใหม่เนาะ เบิ่งกันว่าสิได้ผลบ่ อึบ นี่เวลาไปเอาขึ้นแบบนี้พี่น้องเอ้ย จักเราแดนแต่จักบ่ ไปตอนนี้ฝนตกพี่น้องพายุเข้าแล้วมั้ง แดนเหือตอนฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้ว อือหือ เปียกแล้วเนี่ยนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกเลย โอ้มาได้ใช่ขนาด
มาแต่ตลาด
เอ้ยนะครับ แค่แน่หรอวะผมว่าอันนั้น
มันบ่ไข้แล้วเราหาหมออยู่ยันกลัว้
โอ
หาซื้อมันยาก
พี่น้อง ฝนตกขับเรือตากฝน พี่น้องเอ้ย กดเอาจองมา คนอยากขามแบบว่าฝนตก
ที่ดึกเอเนาะ
สวัสดีพี่น้อง ไปหากินปลาบ้านไอรอน ก็ตอนนี้ก็ Baby don't cry baby
ฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อเอาเสือกันฝน
ไม่เด้อไม่เด้อ
ฝากตัวไป
คือเคียงนี่
ฮะ
คือเคียงนี่วะ
เออ เออเที่ยง
เฮ็ดคือหนาวนี่เนาะ คือมืดเดากันนี่วะ
ฝนตกแห้งเนาะ
เดี๋ยวนะ
ถ่ายเลย ถ่ายอย่างเงี้ย
มื้อนี้วันที่ สิบเก้าบ่
ว่านี่นะ
วันที่เก้า
เฮียนหมดปีเด้อวะ
อืม สามเดือน เดือนเดียว เดือนสิบสองก็แล้ว มันสิเป็น อ้ายเหี้ย โอ้ อืมน่าเลย ไป
ไปเห็ดอะไรมัน บ่มีเหืออยู่บ่ คักบ่พี่น้อง อันนี้สูตรใหม่อีพ่อเราเอาบรรพับมาใส่เนาะ มันจังบ่ยากอันยก แกเหือพี่น้อง สุดยอดเลย ไว้มันจะสะดวกสบายเนาะ
หมุนหมุนอยู่จักสามสิบนาทีนี่ห่วยล้มเลย
ฮะ
มาหมุนเรื่อยจักสามสิบนาทีล้มเลย
เออเนาะคุณเงินเนาะ
มืด
ฮะ
สิมันมืด แน่นอน โอ้ยไผกับน้องมัน
ก็จีอ่ะ
แม่น ช่วงแลงพู้นแหละ
เดี๋ยวกินอยู่น่ะ
กรณีคือแบบลูกค้า <laughs> ลูกค้าผู้โดยสารบ่หาญเอารถลงก็เอาลงให้ แรง โอ้
คนละฟืนหลายนะ
โอ้เพื่อนหลายๆว่ะสุดนี่มีแต่คนเก็บเพื่อนว่ะ ขึ้นเด้อเทื่อมีไผเก็บ
เนาะ <laughs>
เก็บเพื่อเด้อ โอ้ไผไผพายก่อนมันได้แล้วนะเพื่อน ขึ้นมาแถวท่าวาเชียงไรเปีย <laughs>
เอาถ่ายเบิ่งตอนสิจอด เท่าไหร่ สิบพัน โอ้ยเงินทอนแล้วกันแบบไหนที่มีบ่นะ เอ๊ะมีแต่ใบหา
นี่นะอยู่อยู่หาหน่อย เดี๋ยวนะ
อาหารเพิ่งๆเนาะ
เออเออไปไปไปน้ำกัน
นี่ เดี๋ยวกันไปเปลี่ยนอันนี้โอ้ยลืมถือเงินทอนมาให้เอาขึ้นให้เลยบ่นี้ เออเอาถ่ายซั้น เอารถขึ้นให้เพิ่นก่อน ติดเบิ่งตือ เอาเดี๋ยวสิกางให้ มามาอยู่นำกันสามคน พี่น้องเอ้ยแต่เช้ามาหาก็ได้เงินสามพัน
ว่าเพื่ออะไรปะ
หาก็รถข้ามได้สองคันพี่น้อง คันละสิบพันเนาะ หรือว่าคันละสามบาทพี่น้อง ได้สองคันมื้อนี้ก็สามพัน สี่สิบบาท ค่าน้ำขึ้นหลายเท่าใดแฮ่งค่าเรือแฮ่งแพงขึ้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำมันแห้งเราก็ น้ำมันก็หลายเราก็เก็บราคาขึ้นเนาะ ก็เลยไปซื้ออันนี้สิบพันพี่น้อง ซื้อลูกชิ้นมา
ยังเปื่อนบ่
ให้เด็กๆซะกินไหม บ่มากกว่า
นอนปกติ
ฮะ
นอนปกติ
หอดผลกติ <laughs> เอามาลบผลนำกันพี่
อะไรกล้วย
คันที่สามพี่น้อง ของมือ มาแล้ว ฝนตกรถอาจสิบ่เที่ยวนี่เนาะคนอาจสิบ่ค่อยหลาย ฝนตกไปยากมายาก
คอนตัวนี้วิดด้วยนี่คอนตัวนี้ อู้ไอ้บ่จัก
ค้อนค้อน พี่น้องทางนั้นเขาเจ้าเก็บอันนั้น เก็บฟืน
สบายเนาะเก็บพื้นเนาะ
แม่น บ่ต้องไปหาอยู่ป่าอยู่ดงมาหาอยู่น้ำเซพี่น้องเอ้ย มันไหลออกมา
โอ้ใช่ก็แม่เลยเยี่ยมแต่กล้วย
แม่นบ่ ให้น้องมอจัดการซะเป็นซุปเปอร์เอื้อ สองคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้อนนะ ตู้ต่ำค้อนเลย เสร็จ
แปะ ระวังระวัง
ย่อขึ้นแน่เด้อย่อขึ้นแน่เด้อ
ระวัง ระวังระวังระวัง
ย่อขึ้นแน่ เออ
บอกว่าระวัง
อายมีบ่อายมีบ่อะไรเนี่ย
บอกว่าระวังระวัง ดูดิ
อืม อุปสรรคในการเดินเรือก็มีงาไม้งาตอกแล้วก็น้ำไหลพี่น้อง น้ำไหลแห้งเนาะ โอ้ฝนตกบ่เช้าเบิดมื้อเลยมื้อฟ้าลงแท้ๆ อันนี้บอนนั่ง ถาคนจะขามเนาะพี่น้อง ถาผู้โดยสาร
เออนี่พอจ่อง
<laughs> จ่องก็มีเนาะ
เห็นอยู่ของดื้อ
ดื่มบ่ จ่องในเรือก็มี ว่าอยากตาคนอะ กินเบิ่ง
กินเลย
จิ้มคือให้มานี่เนาะ
อะ ถึงเคยมากินมั้ง
<laughs>
ท่านบ่เบื่อก็สิกินน้ำมาดิ
พี่น้องหนทางนั้นเขาเจ้าเก็บฟืน อืมไผฮะ
ปาซี่บ่เปาะเออแม่นเนาะ ปาซี่
เออ
เตยเนาะ
อืมแม่เฒ่ากับหลานเพิ่น
ไม่กินข้างหน้าให้นะ
กินเบิ่ง
ได้เลยเออจังใหม่นี่
สิบ
จิบฟันจังใหม่
สิบไม้
เก่า
แม่นบ่
ผมมีแถม
ไม้
เก้าใช่บ่
เก่า
เอ้าเขาคือให้เก้าวะ ไม้ละพัน
ค้างแล้วอะไร
หือบ่ได้นับเฮ้ย
สองนี่มันนั่นอีกสอง สี่หกแปดเก้า
เออเก้าไม้เฮ้ย ห่ามันนี่พี่น้อง
ถามก็เราว่าเราใหม่ครับ
เขาจะให้ เออ เบิ่งพี่น้อง อันนั้น แม่กับลูกเนาะแล้วก็ หลานกับคุณยาย พากันไปอั่นเก็บฟืนพี่น้อง เก็บฟืนแข่งฝน เก็บฟืนอยู่น้ำเซพี่น้อง ฝน ท่านั้นก็แม่นเก็บฟืนคือกันนะลำน้อยๆข้างหลัง แต่ก่อนบ้านบ่าวน้อยก็แบบนี้นะพี่น้อง เก็บฟืน
โอ้โห
ช่วงฝนตก แต่ก็บ่ค่อยได้เก็บเพราะว่าเรือพายบ่มีเนาะช่วงก่อน ต้องมีเรือพายแล้วก็บ้านแคมน้ำจั่งได้เก็บได้ ตากฝนอยู่แวบๆพี่น้องเอ้ย ลูกน้อยกับแม่กับยาย ก็เห็น เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็คอมเมนต์ว่า บ่ย้านน้ำบ่ คือบ่ใส่เสื้อชูชีพเพิ่นว่า นี่แหละพี่น้องบ้านอยู่กับน้ำเนาะเขาเจ้าก็ชิน เด็กน้อยเด็ก น้อยๆแน่ๆก็ลอยน้ำเป็นเบิดนั่นแหละพี่น้อง
มาสบายทอดลมแล้วโว้ย
พี่น้อง ได้เด็กๆมานำ
สาวสาวผู้มีน่ะเนาะมีแต่ให้จอง
มาแดนซอยมื้อนี้ กำลังไหลเงินอันสามสิบพันพี่น้อง สามสิบพันกีบ ก็ประมาณแปดสิบบาทบ่ เฮ้ยถึงบ่แปดสิบบาทบ่ถึงประมาณ
หกสิบ
หกสิบปลายบาท ฝนตกพี่น้องคนอาจสิเที่ยวบ่หลายเนาะ เพราะว่า
นี่นี่มี
มันไปมาลำบากฝนตก
มีเก่าตุ่มสิบตุ่มดิ โอ้ยบาท
ลืมยัง อาจารย์ มาหน่อยว่าสิปิดคลิปเป็นเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พอกัน อี พี หน้า ว่าสิชวนอันนั้นเด็กๆอยู่พี่น้องชวนนี้ ไปหาเฮ็ดคลิปแบบ นอนนอกบ้านตากฝนจักมื้อหนึ่ง
เออถ้านอนในบ้านคงเปียกวะ
<laughs> มักอยู่บ่สิไปอยู่บ่
ไป
น้องปอน้องหมอเนาะพี่น้องมาไหม เดี๋ยวสิชวนหมอไป เจอกัน อี พี หน้าเลยพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยในการเฮ็ดคลิปเด้อกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจเนาะ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย